ไอ
แม่สวัสดีค่ะ
Thai language
เที่ยวเลขอะไร
Don't teach.
เอาเลขอะไร ไม่เอาเลขอะไร
찰리
ฟันนี่
나 아니
นี่ลอตเตอรี่ต้องเข้า งวดไหนคะเนี่ยงวดไหน
พี่เอาเลขอะไรครับ
아니 잠깐만 잠깐만 ทุกคน
ไม่พี่เอาเลขอะไรครับ พี่เอาเลขอะไรครับ
도 대체 뭐 하고 다니는 거예요? 찰리 도대체 뭐 하고 다니는 거야?
พี่เอาเลขอะไรครับ
비오네라이가
พี่เอาเลขอะไรครับ
ทำไมเขาน่ารักกันจังเลยเนี่ย
อ๋อไม่ได้ครับ
Why?
No only one
อ๋อ
นี้ five ใบสองใบ three ใบพี่เอาเลขอะไรครับ
ทุกคนอย่าลืมกด follow ติดตามไปด้วยนะ
아 가네 가네 어 오케이 แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค 가네 choice choice โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเฮียครับ
สองใบ
อ่าโอเค
400 400
อันนี้ที่
สี่ no ที่400 400 400
อ่า
โอ้โห
อ่าอ่าโพอ่า
โอเค
อ่าขอบคุณค่ะ thank you
เลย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 
รวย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 
เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรกามินเดี๋ยวเราจะไปซื้อตาม
กามิน now 로또 buying.